มึงฆ่ามันอ่ะมึงต้องเอาเขามาคืน
โอ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอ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 
มาถึงบางกอกแล้วมึงเรียกให้ถูกบ้านนะเว้ยมึงมาผิดบ้านมึงเจอแม่กูนะเว้ย <laughs> I want to look at you before you die กูอยากจะมองว่ามึง ไอ้สัสมันเปิดกล้องกู โอ้ยเขาดิสเคมมาตั้งแต่หน้าเกมเลยว่ะ
อะไร
แล้วแม่งแม่งมาจอยไปแล้วคูเพเยอร์มึงอย่าไป
เพเยอร์
มันเข้าเกมแล้วเหรอ
โอ้แม่งกูลืมเปลี่ยน skin ว่ะ
กูก็ลืมเปลี่ยน skin ไม่ได้
ไอ้ไอ้ไอ้โง่นี่อยู่
มึงก็เป็นไอ้เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ด
แล้วมัน มัน warp กูรัวๆเลยอ่ะมัน warp กูรัวๆเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เวนดูนี่
แล้วมันมันมีมากมึงยิ่งเข้ามามันจะยิ่งเพิ่มจำนวนไปไอ้ไอ้คูเพเยอร์
กูเดินไม่ได้ไอ้เว้น
นี่ไงกูตีมึงได้
มัน warp กูรัวๆเลยเมื่อกี้
อ้าวทำไมทำไม connect connection refuse
ไอ้ คนที่เข้ามาไอ้คูเพเยอร์ไม่เข้ามาตามเพิ่ม
พี่สลับจอแป๊บนึง
ping กู ping ดี ping เฟิร์สมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงดังจังอ่ะ
เออภาษาญี่ปุ่น
ใช่มันเป็น mod ญี่ปุ่นอ่ะ ไอ้ที่ยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงจะสู้อะไรกับไททันกูวะ นี่ไททันกูอ่า สวัสดีครับสวัสดีพบกับรายการของพี่โอเว่นในเกม จะไม่ให้กูได้เปิดคลิปเลยใช่ไหมไอ้พวก mod ที่กูมาเล่นๆเนี่ยพวกเกม Minecraft กับ mod กับ mod อะไรก็ไม่รู้แม่งแม่งยิ่งเข้ามาคนแม่งยิ่งเพิ่มตามมาไอสตรีมเนี่ยไม่รู้ mod อะไรเว้ยก่อนจะไปดูฝากคนดูกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เว่นเป็นกำลังใจให้พี่เว่นในการเล่นเกม cast เกมต่อไปในอนาคตมีเกม Minecraft Roblox และ blah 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 กดติดตามและไปส่องดูได้เลยเปิดกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปล่าสุดมันจะได้แจ้งเตือนมีกลุ่ม Discord เข้ามาหาเพื่อนเล่นเกมหรือใช้ในการส่ง fan art ได้นะเข้ามากันเผื่อใครไม่รู้ว่าส่งที่ไหนนะจะมีห้อง fan art อ่านกฎด้วยกฎเซิร์ฟจะได้ไม่เอ่อทำผิดกฎเซิร์ฟแล้วโดนแอดมินลงโทษอย่างหนักกันนะ
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ไอ จี ส่วนตัวเข้ามาได้เผื่อใครอยากจะติดตาม story ของพี่โอเว่นไอ จี ส่วนตัวกดติดตามมาเลยเดี๋ยวกดติดตามกลับทุกคนเลยโดยเฉพาะ ไอ จี เออแล้วมึงจะมากี่ตัวเนี่ยไอสตีฟกูเนี่ย
เวลากดเข้ามา
เอากูรู้ดิเยะ
ไอออมตายไอออมไอหลุดปั๊บไอหานั่นตายเลย
มีตัวอื่นอยู่ด้วยแถวนี้
ไอ้นั้นมันตัวของออมเว้ยไอ้นั้นมันตัวของออม
มันมีตัวของเว้นด้วยไม่รู้ไปไหนละ
เออเนี่ย warp มา
เฮ้ย
โอ้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใครใครใครใช้คำสั่ง
กูกู warp ไอ inside the system มาแล้วมันมาทุกตัวเลยอะคืออะไรอะ
ชิบหายเว้ยกูกูโดนสาปไปดิ
เลย
ไปเป็นรีโลกไปเป็นไป
ทุกอย่างไอ้โดนสาปหมดแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ไงครูเพเยอร์มาแล้ว
เออเอออะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นเป็น รีรีโลกไปเป็นไหมรีโลกไป
เฮ้ย
รีรีรีดีกว่ารีดีกว่ารีดีกว่า
ไอ้ลีเหรอ
แม่ง กูมึงกูว่าไอ้ inside
โอ้ ย
มาหมดเลยมันดูดิอะไร
อะไรเนี่ย
สรรพสิ่งใต้ดินผุดขึ้นมาหมดเลย
กูกูกูกดแค่ไอ้ cool player นะเว้ยทำไมมันมาหมดเลยวะ
ทุกอย่างติดเชื้อแม่งหมดเลยเว้ย
พวกพวกมันคือ cool player
ทุกอย่างมันคือ entity ของมันหรือเปล่า
ทุกอย่างมีบางอย่างซ่อนเร้นอยู่เว้ยไก่มอตัวนี้ทุกอย่างถูกซ่อนเร้นไปเลย
อะไรวะ
ขนาดขนาดรถรางมันยังดึงมาเลยรถรางกล่องอะ
เนี่ยแม่งเตือน disclaim ก่อนเลยเว้ยโอ้ยเพลงดังไหม
ไอเวนเลียง
เปลี่ยนตัวหลังเป็นแปดศูนย์สามสี่แง
ก่อนดิครับ
ว้าวว้าวสวัสดีเบอร์นาร์ด
ฉันไม่นามว่าเบอร์นาร์ดมีอะไรฮะ
แล้วไหน
Connected to the server นานจังอ่ะ
กูจะใช้มันไปตัดไม้สร้างบ้าน เฮ้ย
เฮ้ยมันมันมาจูบหน้าไปเลยเมื่อกี้
มาแล้ว มาแล้ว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 มันเกิดแล้ว
ไฮ เฮ้ย มันมันกำลังจะพิมพ์ตอบ เฮ้ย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 ไม่แยกล่าง
เฮ้ยเฮ้ย แย่แย่
เราอะเรา
กูมาแล้ว
เราอะเราอะชิคเก้นแยกล่าง
ถ้ามึงเธออยากตอบตอบอย่างเงี้ยมึงได้ได้ดิไอเอไออะ
ไม่ได้ติดตามมันเลยแม่งอยู่นี้แม่งแม่ง
ไม่ได้ตามเหมือนกันเลย
แม่งฉลาดขึ้นขนาดไหนวะ
อะไรอะไรอ่ะ maybe ice cream tower อ๋อ
ต่างคนอยากอยากพูดอย่างนู้นอย่างนี้อะตอนเนี้ยความแม่งแบบมากับคนละเรื่องกันเลยแม่งแม่งกว่าจะขุดได้หินบล็อกหนึ่งแม่งใช้เวลากว่าที่จะออกมาแม่ง
แบบมึงขี้ออกมาแล้วแบบกว่าขี้จะออกจากตูดมันต้องรอวิหนึ่งเนี่ย delay อะ มึงขี้ออกตูดแล้วแต่มึงยังรู้สึกปวดขี้อยู่อะมันวิหนึ่งอะมันถามเรา
เออ
มันคุยกับเราเนี่ยมันมันชอบสีอะไรเราเราจะเป็นเราจะอยู่ด้วยกันตลอด
ครับไม่ได้ แหลกโอ้ยมันแหลก
เพื่อกันอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหมมันคุยกับเราอย่าเลย
คำถามว่ามันมันคุยกับใครเพราะว่าคุยมันไปมันไม่ตอบ
Love you forever ดิ
ทำไมกูปิงหนึ่งขีดวะ
ตรง
ว่าทำไมเพิ่มเป็นผีอยู่คนเดียวอะ
เออเฮ้ยเดือดขีดว่ะ
เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดกู low low Wi-Fi มากเลย
เฮ้ย
Wi-Fi แม่งโคตรอ่อนแอเลยนั่นหรอ
เอาอีกแล้ว
ตั้ง tower
Maybe I build ice cream แล้วเอ้ยสตรีมไม่อยู่ตรงนี้นี่
ฉันน่าจะสร้างไอศครีม tower
เอ้ยเราออมคุยกับมันดิ
เราไป เราไปหาดอก
มันคุยอะไรกันล่ะเว้ย
เราไปหาดอกไม้ไหม
อ่ะฮะ
อะไร I love อะไรอะมันบอกอะไร
เนี่ยเหมือนพวกแม่งคุยอะไรกันอยู่เลยดูดิมันอยู่ด้วยกัน
ฉันชอบเล่นฉันชอบเล่นเกมนี้แล้วคุณชอบไหม
ไม่
ไม่
แล้วก็ฆ่ามันเลยว่ามันไม่ใช่เพราะว่ามันคิดต่างจากเราเว้ยมึงต้องฆ่าหมดนะเว้ยสามตัวเว้ย
เฮ้ยมันตามใครอ่ะ
เนี่ยแล้วเวลากูโดนเว้ยกูก็จะโดนคูณสามเว้ยเพราะไม่มีสามตัวเว้ย
เว้ยมันมันเป็นพวกเดียวมันเป็นคนละพวกกับเราเว้ย
ไม่เป็นไร
เดินตามออมอยู่คนเดียวเลยมันชอบ
ไม่ค้างมันไม่ได้ตามกู
มันชอบมึงเนี่ยมัน
เฮ้ยตาม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตามไททันเนี่ย
กูด้วยวะ
เดินตามมาเดิน
มันชอบไททัน
สวัสดีจัง
ไอ้เหี้ยกูกู เซิร์ฟค้างขอเข้าใหม่ก่อน
I will always remember today เฮ้ยมึงไม่ได้จำกูนะมึงจำกูทำไมนะเฮ้ย
กูเซิร์ฟค้าง กูออกกูเข้ามากูเข้ากลับไปไม่ได้อีกเลย
เดินเดินบอลโลเล่นเลย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรระเบิดอ่ะ
ไอ้ creeper ระเบิดใส่หัว
เฮ้ยแล้วพวกมันอยู่ไหนหมดอ่ะแม่
เดี๋ยว
ถ้ามันไม่ออกมากูจะไปหาเดดากอนแล้วนะ
มันคงไม่
เอ้ยกูเข้าเข้าเซิร์ฟไม่ได้แล้วฮัลโหล เอาทำเอา
มึงอาจจะมึงโดนคำสาป
เฮ้ยลาก
ทำเอาคุณเน็ตเลย
แล้วยูโกะ
แล้วประเด็นคือลากไอ้ตัวนั้นมันไม่ได้นะเดี๋ยวแบบมันลากทั้งเซิร์ฟเวอร์มาเลย
ของ
กูเลยไม่
โอ้
ใครอะ
ได้แล้ว
อ๋อ
กดเปิดอะไรไม่ได้เลย
เออกูมันไส้เลยเดี๋ยว
กูเข้าอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs> กูกูเปิดเองเลยต้องเปิดไม่ได้
เฮ้ยกำลังเข้าเฮ้ยเข้าได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
มาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ไม่นู่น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 
เสียงมา โอ้โหไฟปัดของกูไม่อยู่แล้ว
มันเหมือนเดินไปหามันเหมือน
ข้ามมันดิ
แม่งกูขุดไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ย
จะเดินหาใครสักคนอะ เฮ้ยมันหักเอ้ยเว้นมันทำอะไรอ่ะเอา
อ้าวกูหลุดแทนเลยรอบนี้
คือถ้าพวกมึงใครสักคนหลุดอะแม่งแม่งหลุดเลยแม่งตายเลยพวกแม่งอะ
เฮ้ยกูคาบคาบ stick ยังคาบไม่ได้เลยเฮ้ย
เออเออสมองกำลัง
แล้วเด็กคือ
ทรมาน
วิเคราะห์อยู่ <laughs> สมองลิงไหมมึง
ทรมานเลย
เอ้ยสมองลิงเลยโดน nerf เออมันได้เก่งเกินเกมเลย nerf มึงเว้ยเอ้ยโดน nerf ยังหนัก
มันอยู่ไหนอะ
แล้วกูจะเข้าไงนี่
กูฆ่า
เอาเว้น
ฮัลโหล
กูฆ่าไปแล้วนะ
stick ที่กูคาบมันหายไปเลย
เว้นมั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 นอะไรอะมันพิมพ์อะไรอะ
ทำไมมึงทำอย่างนี้มันบอกว่ามันตายจากชื่อกูแปลกๆมันไม่ใช่ชื่อกูเป็นชื่อใครไม่รู้
หมายความว่ามันทำกูแบบนี้กูเข้าเซิร์ฟไม่ได้
เฮ้ยกูเดินไม่ได้กูติด loop เลยคือ
โอ้เว้นสะใจขนาดเลยเหรอ
ที่พี่มาหามึงมันยืนอยู่ด้านหลังมึงอะ
หรือ มา ซีมเหรอโอ้กูว่าใช่
คือกูเดินแล้วมันดึงกูกลับรัวๆเลยเว้ยตอนเนี้ยกูเดินมันแหลกมากเลยเว้ย
อืม
แต่มันยืนอยู่ข้างหลังมึงไว้ตอนเนี้ย
หมายความว่าไง
เออกูทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่มันยืนอยู่ข้างหลัง
ดีแล้วเป็นที่โหลดเกมอยู่
เอ้ยไอ้ไอ้ของไอ้เพิร์ดนี่หว่า
กูมาแล้วอ้าว
ข้ามดิ
กูเห็นมึงหัวหักนะเพิร์ด
เฮ้ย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  มึงมึงเกิดตามกูทำไมอีฟ
เฮ้ยมึงฆ่าตัวเดียวพอแล้วว่าไปฆ่ามันเพิ่มอีก
เนี่ยกูเห็นพวกมึงปกติเลยเนี่ยกูเห็นมึงตีกูเนี่ยแล้วกูก็เจ็บปกติเลยแต่กูทำอะไรไม่ได้เว้ย
อยู่ในถ้
เอ้ยมึงอย่าตามกูดิ
เอาเลยนะกูฆ่าอีกตัวให้นะคูณสามไปดิ
เนี่ย ถ้ากูถ้าถ้ากูอยากไปไหนมึงต้อง warp กูไปเรื่อยๆเว้ย
เมนมึงมึงฆ่าแล้วมันตามกูมา
ำเว้น
อันไหนมิกแต่เอาคูณสี่ให้มึงอ่ะมันอยู่ไหน
มึงจะคูณหาเหรอ
อันนี้กูคูณให้อีกอ่ะอันนี้อันนี้ตัวที่สี่แล้วเนี่ยอันนี้ตัวที่สี่แล้วอันนี้ตัวที่ห้ากำลังตามมาไป
มันมันตามกู
อันนี้ตัวที่ห้าแล้วกูฆ่าไปห้าตัวแล้ว
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่งทำแตกกันเรื่อยๆแหละ
จนจนกว่ามันจะมีคำแปลกๆขึ้นอะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันมาเต็ม
หก
โอ้ยไอ้เว้น
เฮ้ยมันเกิดใหม่ที่มึงเหรอ
เออ
มันก็สู้มันก็ฆ่ามัน
ไม่เอาอะไรอ่ะ
เกิดใหม่ตรงหลังกูเลยออมอะ
ดิออมเอานี่เอาเอาไปเอาออมเอา
มึงหยุดมึงหยุดดิมึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อนกูฆ่าเอง
โอ้ เออเออออม
เออ
หลังตู้เลยออม
ออมออม slayer ว่ะ
เลย
โว้ย
เหี้ย
เหี้ย
พอแล้ว มันเอาแล้วโอเค โอเคมันเอาแล้วโอเคมันบอกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขนตูดกูลุกมาเส้นหนึ่งเลย
แม่งหน้าตาแม่ง
ไม่ได้แล้ว
ได้หนังสืออะไรอะมึงอ่านได้ปะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมันมันเขียนว่าอะไรอ่ะบอกกันดิ
ไม่ได้แล้ว กูไม่ได้คีย์อ่ะมันคีย์อ่ะ They are T file on the computer เอาไม่กูโดนไอ้เว้น
เกมนี้ใช้เวลาสามวันในการแก้ไขปริศนา
ไฟล์เหรอ
อะไรอะอ๋อ
มึงต้องเช็คไฟล์เว้ยซึ่งไออไอออมเป็นคนโดน
ถ้า ถ้ามึงถ้าถ้ามึงทำไม่กูก็ได้มาเนี่ยถ้าถ้าคุณทำสำเร็จ save คุณจะโลกคุณจะถูก
อ๋อ
save เอาไว้ถ้าไม่สำเร็จ save จะหายไปภายในสามวันเว้ย
สามวันนี่คือสามวันในเกมหรือสามวันใน
ของกู
ถามว่าในเกมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไฟมันจะเข้าเหรอกูมันเข้าแค่เจ้าของเซิร์ฟอ่ะ
กูไม่เห็นมีอะไรนะเพิ่มมานะหรือกูต้องไปดูในตัว mod มัน
หรือที่กูเคิร์ฟ
มึงต้องไป
ใน
มันจะมี
ดูในตัวมอดมันด้วย
เครื่องกู
ในไฟล์ที่มึงสร้างโลกไอ้ Minecraft อะ
มันมีอะไรแปลกแปลกๆหรือเปล่า
เฉพาะโลกเนี้ย
Save New World ไม่มีอะไรไปที่ mod ไม่มีอะไร
มันจะมันจะทำอะไรกันแน่ต่อไป
นอน
ไอ้เพิ่งกูตายตั้งแต่แม่งเห็นหน้าแดงแปะจอแล้ววะ
กูกลัว
เรา
ถ้าเรากลัวถ้าเรากลัวมันจะได้ใจผีแล้วมันจะหลอกเราเพิ่ม
เราต้องอะไรเราต้องสู้ผีอ่ะ
กูกูกู
เราต้อง
เอาจริงเราเรา
กูกลัวแล้วเว้ยกูกลัวแล้วไอ้ผีอะแม่งกูเจอเมื่อวานไปกูไม่อยากเจออีกเลย
เราจะอยู่ตรงนี้จริงเหรอ
โอ้โห
คนละผีมันกำลัง
กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วกู
มัน มันกำลังตัดตัวเมนพวกกูออกไป
กูกูกูกลับขึ้นเตียงละ
ตัดตรงนี้เราเล่นตัว เว้นเว้นอย่าลืมเช็คไอ้นี่นะ
มึงรอบที่แล้วอะรอบที่แล้วกูก็เล่นไม่ได้กูก็ไม่ได้เล่นเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันตามไปหลอกมึงบนเตียง
กูทีพีเรื่องมันมามันจะมามันจะมาแบบเมื่อกี้ไหมวะ
ทำไม
เฮ้ยมันยังมีชื่อมันอยู่เหรอ
จะแห่มาหมด
โอ้
ทีพีแค่ไอ้สตีฟมาแต่สิ่งที่มาคือแม่งมาทุกอย่างเลย
มันเอาเป็นอีทีเอ้ยเราสามารถทีพีไปหาไอ้ครูนั่นได้
ไปหามันดีกว่ากูอยากรู้ว่ามันอยู่ไหน
กูทีพีไม่ได้มันบอกว่ามันไม่มีผู้เล่นแต่มันมีชื่อมันบอกให้กูหาที่ไฟล์มันเป็นอะไรเนี่ย free file on the computer แล้วบอกว่าให้อ๋อแล้วมันบอกว่าให้ส่ง decode คำตอบลงไปในแชทไว้กูต้องหาไปตอนนี้ไปอะไรอ่ะ
โอ้ ย
เอาเอาคลิปเอาคลิปเป็นตัวช่วยแล้วนะก็ได้เลยเป็นเพราะมันจะไม่เชื่อ
กูเปิดไปเปิดมากลัวคนเปิดไปเจอความลับของกูที่ซ่อนไว้หน้าในท็อปกูเลยอ่ะ
อ้าว เอาอยู่กับใครอ่ะ
มัน priority นะเว้ยมันหน้าในท็อปกูอะ
ตอนนี้
อะไร
อะไรนะมันโคโยตี้อะไรนะ
เอ้ยมึงหลับไปไป เสียงแม่ง
ตัว
เสียงแม่งแบบง่วงแล้วมึงซ่อนไว้ในไหนเนี่ยหรือว่าอยู่ในดาวน์โหลดวะ
หรือที่จริงแล้ว
ลองเช็คในดาวน์โหลดเลยพอมี
เฮ้ย key
หรือมันอยู่ใน
โอ้
เจอแล้วมันเป็นไฟล์ Notepad มันชื่อว่า key My Little Pussy My Little
ได้อะไร
อ้าวกูหลุดเลย
Pussy อ้าว
เอ้า
เฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ยใครทำได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรวะอะไร
ไว้มันบอกว่าฉันรู้คุณอยู่ประเทศไทย
เอ้ยไม่บอกมันถามว่ากูอยู่ประเทศไทยใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบมานะเว้ย
My little pussy My little pussy
มันรู้มันรู้
ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องตอบมานะเว้ย
โอ้ยได้เพลงมาเอ้าแล้วกูหลุดอีกต่ออะไรวะนี่
No ไอ้ยังกูตอบปั๊บไอ้ออมหลุดดิเฮ้ยกูเจอไฟล์เลยไม่รู้
เผื่อเพิ่มมีมาเพิ่ม เดี๋ยวจอนี้อย่างเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นอันนี้อ่ะ
บอกว่าอะไรวะ
มันเป็นอันนี้อ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเอามันเป็นเอามันเป็นไอออมอ่ะ
มัน มันมันไปเอามาจากไหนวะ
เปล่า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 กูเปิดรูปกูเองไม่มีอะไร
กูหลุด เอาละ
มันน่าจะเป็นโค้ดไอ้นี่ปะ
เฮ้ย
โค้ดแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยกูเจออีกแล้วใช่ไหมเนี่ยภาษา
ใช่
ก่อนจะโดนก
ญี่ปุ่นเนี่ย
ู
เอาไปแปลดิ
นี่ปะนี่ใช่ไหม
โอ้
ใช่ใช่ลองเอาไปแปลดิ
กูท้อแล้ว
My little โอ๊ย
อะไรเป็น
มันมี
แล้วคือกูเข้าไม่ได้
System Warning ขึ้นมาบนหน้าจอกูฉันกำลังมองคุณอยู่ในทุกๆสิ่งมีชีวิตในโลก
ไม่เห็นมีอะไรเลยมองกูมีแค่แกะ
แม่งแม่
นู่นนะ
ไอ้เฟอ
งแม่งขึ้นมันขึ้นเด้งหน้าในท็อปกูมาเลยอ่ะกูใส่โค้ดเพิ่ม
ไม่ แล้วไอ้เฟอเข้าได้กูเข้าต่อไม่ได้
ไม่เอาภาษาญี่ปุ่นเอาไปแปลอีกที
เงาะ
ก็เนี่ยได้มาแล้วเนี่ย
จะได้รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
มันบอกเป็นเป็นเป็นสถานที่ที่สวยงามเว้ย
มึงก๊อปข้อความนั้นมาได้ปะ
กูโดนคำสาปกูเข้าไม่ได้
ฮัลโหล
อย่าโอ้ยเฮ้ยล่วงล่วงล่วงโอ้
ไอเนี่ยมาแล้วเนี่ยฮัลโหลเนี่ยมาแล้วเถอะเนี่ยอะไรวะ
อะไร
เอ้ยเดี๋ยวกูกูเจออันเก่ากูเจอกูเจอของมีดบอยที่เล่นกับไอ้นาย
ไอ้ฮัลโหลเนี่ยนะ
What the fuck
ไอ้มีดบอย <laughs> ไม่เจออันเก่าเลย
มึงไม่ได้ลบเหรอ
มาไงวะเนี่ย
โอ้ยข้อแรกเลย
ทำไมหมามันเดินกระตุกกระตุกวะมันต้องไปแก้อะไรกรรมการเนี่ยเหรอ
ทำไมกูได้ยินเสียงขุดอะไรไอเว่นเหรอ
ให้ให้กูบวกลบภาษาญี่ปุ่นนะ เนี่ย
สเตริโอ
เยมิติกิดาไซเนี่ย
โอ้โอ้ my god บอลลาวาโอ้โอ้กูจะไปจากที่นี่แล้ว
ไอเฟิร์สไปไหน
ไหน
กูจะไปหาจุดเกิดที่ไอถิ่นมันเลย
ทำไมทำไมกูเอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห โคตรดีเลยโคตรดีเลย
เอ้า
มึงบอกมึงจะไปใช่ไหมนี่กูเตะมึงออกแม่งเลย
โอ้โห มึงเน็ตพวกกูดิ
ได้ไปนรกนรก
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันจอยตามมาอีกแล้วมันจอยตามมาอีกแล้ว
กูไปละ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 
จะเตียงไม่ได้กูแหลก
อะไรอ่ะ
กูโดนเตียงดูมึงฆ่ามันอ่ะมึงต้องเอาของมันเอาคืนโอ๊ย
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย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 
เฮ้ยจอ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 เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เออเอาเอา
เอากูโดนเตะ
บอกจองงั้นกูยังเข้าไม่ได้เลย
ถูกเตะโดยโอเปอเรเตอร์
มันเตะกูออกเกม
กูโดนเตะเลย
เฮ้ยกูเป็นโอเปอเรเตอร์ดิกูจะโดนเตะเองได้ไงเข้าใหม่
ดีไหมไม่โผล่มาเลย
เตะพวกกูไปหมดเลย
โอ้ยสั่น
เออ
อ้า
แล้วจอกูแต่ว่ากูโดนเตะออก
นี่เนี่ยมาเป็นตัวเลยเนี่ยไอ้เวนโดนแล้ว
อ้าย
อันนี้กูไม่ได้เรียกนะมันโผล่มาเองนะ
ไอ้เวนโดนแล้วไอ้เวน
มึงกูก็โดน
อ้ายน่ากลัว
แล้วกูเข้าเซิร์ฟต่อไม่ได้เลย
น่ากลัวไงมันทำอะไรกูไม่ได้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันเดินเป็นมิลมันเดินเป็น mirror เหมือนเต้นลีลาเลย
งั้นเปิดเซิร์ฟนี้
กูตอบว่า ซาวาลูโต
เก้าหกสี่
เออเนี่ยเว้นตั้งโค้ดได้เนี่ยไม่ตั้งโค้ดอ่ะเขาก็ดูเจียน
อ๋อจอสั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงไม่ปลอดภัย
โอ้ยเลิกจอสั่นทีให้ไม่ใช่แผ่นดินไหว
คนเน็ตหนึ่งขีดเลยก่อน
กูทีพีไปหามันไม่ได้ทีพีหา
โอ้แล้วจอกูสั่น
Are you broken too
ไอเบน
หรอได้ยิน
เป็น
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เวลาเช็คเลยเผื่อมีไฟล์อะไรมาเพิ่ม
ไอ้เหี้ยในท็อปกูแม่ง refresh เองเรื่อยๆเลย
มันประเด็นคืออะไรประเด็นคือกูยังแหลกอยู่อะแล้วจอมันก็ยังสั่นอย่างเงี้ย
กูเกิดใหม่ไม่ได้
มึงอยากให้กูเล่นยังไงเนี่ยกูไม่อยากเล่นแล้วแม่งกูไม่ได้กลัวมึงนะมึงโง่เกินว่ะขอโทษที
โอ้ย
กับดาเวน
เมื่อกี้เกิดอะไร
มึงกูไม่
ได้ไม่ใช่
ขึ้น
หายอะกูยังกูยังเป็นสภาพเดิมหมดเลยอะกูกูไม่สามารถเดินได้อะเป็น
คนเลย
โอ้มึงไม่ต้องเข้าไปเลยแค่เข้าไปแล้ว
มันมันไม่อยากให้กูเล่นแล้วอะเป็นมึงดูกูเดินไม่ได้
มันไม่มีใครอยากเล่นหรอก
กูเดิน
ดูดิ
อ่าแล้วครู player ไม่มาแล้ว
ไม่ได้กูเดินได้แล้ว
ต้องฆ่าตัวต้องต้องให้คนในนี่ฆ่าเปล่าไอ้คน
นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่มึงมึงมามึงมามึงมึงมามึงมา
เนี่ยมันออกมาตัวเต็มเลย
ไอ้
โอ้โห
โอเคโดนแล้วโอเคโดนแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
โอ้จอสั่นอีกแล้วโอ้ยมึงมาอีกแล้วเนี่
โอ้ย
กูตีแม่งตายปุ๊บแม่ง
ย
ออกจากเกมได้ไหมอินคลิกมันออกไปแล้ว
เอากูโดนเตะอีกแยะ
โอเคโดนโอเคโดนแล้ว
กูไม่เล่นแล้วกูโดนเตะอีกแยะกูไม่เล่นแล้วกูปลูกสวนไปเลย
มันเตะกูเนี่ย
กูอยากรู้ว่ามันมันเกี่ยวมันเป็นที่เน็ตไอเว่นหรือเปล่า
ทำไงครับมันเล่นไม่ได้แล้ว เนี่ย เนี่ยอันนี้มันมาเองเนี่ยไม่ได้เลย
ดี
แต่แสดงว่ามันแสดงว่าต้องต้องคนเดียวแหละถึงมันจะถึงมัน
ฮะ
แล้วเป็น
ไม่ไม่
ใจนั่น
แล้วเป็นอยู่ Bangkok จริงหรือเปล่าเป็น
ไม่ไม่ มันกำลังบินหากูอยู่เว้ย
ที่จริงไอเว่นมันไม่ได้อยู่แบงคอกเลย
แล้วอยู่ อ๋อคือมันบินอยู่นอกบ้านมึงอะ
ไม่กู โอ้ย I'm watching you
บินอยู่นอกบ้านมึงอะเป็นแต่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเว้ยในของมึงในเซิร์ฟตอนเนี้ย มึง skip มาวันเจ็ดแล้วอะมันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่เอา
ว่าเป็นยังไง
โอ้ย
ไหนไอเว่นโดนแล้ว
ตามนั่นแหละ
มาอีกแล้วมึงเนี่ย
ไอเว่น
อยู่เฉยๆก็โดนจำได้แก
อ๋อสลามบอกคือฮะ
มึงบังบังกระสุนกูดิอะ
อ้าวไอเว่นอ้าวไอ
เตะ
เอา
เว่นโดนจริงอ้าวไก่มองด้วยไอเว่น
กูอีกอะ
มัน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 แปลว่าเจ็บนะเว้ยอ๋อ
อีกคืออีกคือ
อีไต
อีไตอีกคืออีกคือ
อ้าโอ
เออ้โอเออเออเออฮะ
นี่นภาคไหนนะภาคเสียงอะนี่นายภาคเสียงมันอยู่
เฮ้ยทำไมวัวมันเดินตามอ่ะ
โอ้ โอ้โห โอ้โห
อุ้ยโอ้ อุ้ย
หายไปแล้ว
เสียหายแล้วเนี่ยต้องรอต้องรอมันหายไปเองมัน
ไปแล้ว
มึงเรียกมันมาระวังมันมาอีกร่างหนึ่งเอาไว้คิดดีๆคิดอีกรอบ
มันบอก
เจ้าอาจจะเป็นมหาครูแต่กูโคตรของโคตรมหาครู
ของกูหายหมดเลย
อุ๊ยแม่มะนาวร่วงคืออะไรวะ
เฮ้ย มึงเกี้ยวเหรอ
ไป อะไรบอกประเทศไทย
มันไม่อ่านหรอกเว้น
<laughs>
มันปล่อยไปให้มึงแล้วมันก็แบบบินหนีแบบบินหาบ้านมึงต่อเลยแบบแม่งแบบบินอยู่แล้วมันเปิดแล็ปท็อปขึ้นมาแล้วมันก็แบบมันมานั่งเกรียนมึงแล้วมันก็บินหาบินหาต่อเลย
กูมีสองบาน I have two house what you want what you want
Hello
เนี่ยแต่ว่ากูแบบใครก็ได้บอกชื่อ mod ผี mod หนึ่งของ Minecraft ที่มันดีจริงๆที่แบบไม่ใช่แบบ แม่งมีหนึ่งในสองอย่างเลย mod ผี Minecraft ที่กูเห็นเลยปะเวอร์ชันแรกใช่ปะมันจะเป็นตัวหาอะไรไม่รู้ที่แม่งฆ่าไม่ได้วิ่งโคตรเร็วมา one shot มึงเลยประเภทที่สองอ่ะมันจะแบบ อะไรวะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาที แล้วก็ทำปรากฏการณ์อะไรให้มึงดูให้มึงดูหลอนๆแล้วก็มึงรออีกประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วมึงค่อยฆ่ามึง มันมีสองอย่างเนี้ยมันมีแต่แบบเนี้ยมาครับมันไม่มีแบบอื่นเลยมันไม่มีแบบเจ๋งๆเลยอ่ะ
คือไอ้เหี้ย
มันมีอยู่แค่นั้นจริงๆเว้ยเป็นมันผีอ่ะ
เอามันตอบอะไรเว้นอ่ะ
อ่ะมันตอบแล้วว่า you are alone in the world
ไม่มีอะไรในแมปเลยเว้ยตอนนี้ที่กูเห็นเว้ยมันโล่งสัตว์มันมันหายไปหมดเลยเว้ย
เรา นั่งคุยกันแล้ว
เฮ้ยสัตว์หายหมดเลย
ไม่มีเหตุการณ์เกิด
โอ้ยหิวเฮ้ยเจ้าบ้านโอ้ยหิวข้าว
ให้สลามตัดสินใจฮะ
เออไอ้
รายงานเล
โอ้ย
ย
อีกแล้ว อะไร
ตอนนี้อะไร
ไม่อยากคุยกับมึงแล้ววะ โอ้มึงเอา เอ็นพี
เกม
ซี กูหายไปหมดเลยนักบวชกูไปหมดแล้วแม่งโดนจับศึกหมดแล้ว
เฮ้ยปกเอ้ยเดี๋ยวเอออันนี้อันนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้เดี๋ยวว่ามันมันลบทุกอย่างไปจริงๆอ่ะ
มันโดนจับศึกหมดแล้วไอ้วังเซาหลินกูนักบวชกูไปหมดแล้ว มึงเอาข้าวไปด้วยอ่ะมึงเอาข้าวไปด้วยอ่ะ
ทำไมวะ
มันอยากให้กูหิวตายแหละใช่ไหม
เอา แม่งเอาทุกแม่งพากทุกสิ่งทุกอย่างมาเอาข้าวไปดูดิพืชก็ไม่โต เอ็น พี ซี ก็ไม่อยู่ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
อืม ไม่เห็นมี
โอ้
แอปเปิล
finally bro
ยังเหลือแอปเปิลให้มันกินอยู่
ดูพี่เว้นเขากำลังเล่น Minecraft อย่างเมามัน
เอ้ยดีไม่ alone ไม่บอกกู alone ว่ากูเดินไปไหนมาได้ใส่ก้นสบายๆไม่มีอะไรมายิงกูไม่มีอะไรมากัดกูเลย
ก็แต่มันไม่มันไม่มีสัตว์ในในโลกเอเว่นแล้วอ่ะมันหายไปหมด
เออไม่มีทาง
มอนยังไม่มีเลยเนี่ย
มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีทางไม่มีทาง
จนมันทักอะว่ามึงเหงาเปล่าอะ
ใช่เหรอ
มันทักมันเขียนอยู่เนี่ย you are alone in this world this is lonely มึงอยู่คนเดียวบนโลกในโลกไหมครับเนี่ยมึงเหงาเปล่า
แสดงว่ามันมันมันเป็นคนทำ
จะครบรอบวันสามวันแล้วโดยที่มันจะทำอะไรกับกูไม่เงียบจริงอะคือเงียบไปแล้วอะตอนเนี้ย
เออไม่ไม่เจออะไรเลย
มันก็ไม่ออก
เหมือนทุกอย่างมันโดนลบไปหมดเลยอะ
อืมมันโดนลบไปแล้ว
อ๋อสิ่งมีชีวิตอะไรก็โดนลบไปหมดเฮ้ยเฮ้ยเพราะเขาดีอะไรเอ้ยเอ้ย
ไหน
ว้าย
เอ้ยไอเว่น
กูเขียน
เอ๊ะตกใจ
เรียกมันมาเลย มาถึงบางกอกแล้วมึงนั่งรถไฟหรือเครื่องบินมึงนั่งรถไฟหรือมึงนั่งเครื่องบินมาบอกกูดิ
ไหนดูดิมันบอกอะไร
นั่นดิแม่งสักพักบอกว่ากูอยู่หน้าบ้านมึงแล้ว
กูมีสองบ้านนะเว้ย
ฮัลโหล เอ็กดี
มึงเรียกให้ถูกบ้านนะเว้ยมึงมาผิดบ้านมึงเจอแม่กูนะเว้ย
เจ
เออ
อ้าแล้วหลังจากนั้นปัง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 
มึงโดนแม่กูทุบหัวแน่ โอ้โหอะไรวะน่ะ
ใช่จ้า
อุ้ยทำอะไรเนี่ยกู
อุ้ยอะไรอ่ะไอเว่นทำอะไรอ่ะ
กูไม่เคยเห็นทำแบบนี้มาก่อนในชีวิต Minecraft กูเลย
เออวะ
ทำใหญ่ทำใหญ่สุดอะ
ไอ้ทรงอย่างเงี้ยไม่เคยไอ้เยอะยูยาวๆเลยแม่งเนี่ยต้องเร่งผีไปอ๋อมึงต้องคุยกับผีไปมันจะได้เร่งให้มันเสร็จไปมันมันกำลังยื้อเวลามันกำลังแกล้งมึงไปด้วยไปมันไม่ปล่อยกูไปเว้ยแล้วก็กูจะเสร็จเว้ย
ไม่เคยเห็นเลยที่มันเป็นแบบเนี้ย สักพัก
แค่นั้นกูตอบเลยเป็นกูตอบเลยโปรตุเกส
สักพัก
ตกใจ
โปรไกด์
กูชนะยัง
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่สักพักผี
เขียนยังไงวะเขียนยังไงวะ poltergeist กูจะเขียนบอกมันว่ามันเป็น poltergeist เว้ย
ไม่ใช่สักพัก
เขียนไงวะเขียนไงวะ I want to look at you before you die กูอยาก จะมองว่า
I want
อะไร TikTok ยังมีเอเลยยังดี
I wanna you know
อ๋อ
ไอเว่นเนี่ยโดน
ออมออมดูในแชท
ไอ้สัส มันเปิดกล้องกู
เอ้กูบอกว่ามันมันอยากดูหน้ามันก่อนก่อนก่อนที่มึงจะตายมันเปิดกล้อง
ฮะ
ดี
จริงๆ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
นะมีดีนะไอ้โปรแกรมกูบังหน้าไว้พอดีไม่งั้นเห็นหน้าสดกูเลยเลย
เออ
เอ้ย
ทำไมหน้าสดมึงเน่าอ่ะเป็น
ใช่เหรอพี่ ใช่เหรอผีผี
เดี๋ยวก็
มันบังคับเปิดกล้องเว้ย
มันจะเปิดกล้องมือเหรอ
ทำไมหน้า
ไอ้เหี้ยกลัว
เออมัน
หน้าสดมึงเน่าเหรอ
กล้อง หน้าสดไอ้เหี้ยไม่กูไม่ได้เปิดแสงมันมืดเนี่ย
เฮ้ยไอในไอ ไอไอในแชทมันบอกว่าอะไรอะเว้น
อ่าเพื่อนเพื่อนกูไม่ได้แบบเพื่อนกูไม่ได้โปะหน้ามาวันนี้
ไม่
เว้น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 เช็คในแชทเนี่ยเผื่อ
เออมันมืดหน้ามืดไปหมด
ไม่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 ทาลิปมาไหน
เผื่อมันบอกอะไร
ไอตอนมันเปิดปกติมันจะขึ้นแสงไว้ไอตัวจับภาพอะจอมันไม่ขึ้นว่ามันเปิดไว้แต่มันแอบเปิดไว้อยากดูหน้าก็ไปดูคลิปอื่นเลยว่ามีตั้งเยอะ
ไม่ผีบอกกูอยากดูล่าสุด <laughs> ใช่เหรอเอ็กดีมันมาพิมพ์เหรอ มันพิมพ์ในไลน์กูเหรอ
เอออันนั้นตัวจริงเว้ยอันนั้นตัวจริงเว้ย
โอ๊ย
โอ้ยไอไอไอเว่นโดนแล้วไอเว่นโดนแล้ว
ไอเนี่ยไอเว้นโดนละไอเว้นโดนละ ไอเว้นโดนละ
ไอเว่นโดนผีทุบจอแล้ว
ปิดปิดสต็อปไม่ได้ด้วย
โคตรโง่เลยแม่ง
เฮ้ยมันเลื่อนจอกูไม่ให้กูขยับ
โอเคจบแล้วเว้นจบแล้ว
เอ้ยโดน
เว้นเว้นไปดูหน้าเดสก์ท็อปดิเอาเป็นโลกมันลบไปหมดแล้ว
เอ็กดีอยู่ในไลฟ์กูว่า เอ็กดี
โอ้โห ไฟอะไรเนี่ยมันบอกมันจะมาหากู
เอ็กดีมา
เอ้ยหนีไอ้ดิ
ไอ้จี้กูโดนผีหลอกกูด้วย
มึงแชร์ มึงมึงแชร์จอหน่อยดิ
จะจอยเว้น
โลกถูกทำลายทำไมมึงไม่ช่วยกู ออกแม่งเลยโลกพังไปแล้วมันทำอะไรกับโลกกูเนี่ย
โลกโลกระเบิดเนี่ย
แล้วที่สีมันทิ้งไว้กูไม่ได้กูจะเก็บที่จะทึกไว้
<laughs>
เอ๊ะ
save ไปดิ save ไปดิ
เก็บไว้ส่งให้คนอื่นเลย
แล้วมึงดูกูกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนหน้าจอเป็นอะไรแล้วมึงดูไป
เก็บไว้ส่งให้คนอื่นดูอะเป็น
อะไรนี่ เริ่มว่าโดยตาย เอ้ยเว้นลืมไปลบไอ้ไฟล์ไอ้ไฟล์ที่มันยัดเยียดไปเราเต็มเลยนะ
เออ อะไรแม่งไม่รู้เต็มไปหมดเว้ยแล้วคือถ้ามันครบวันมันคือมันจะมาเคาะหน้าจอมึงไง
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยโลกไอ้
อีกแล้วเหรอ
<laughs> กลัวเริ่มหลอนแล้วอันนี้ว่าเริ่มหลอนแล้ว
แม่กูเก็บกูเก็บไปให้แม่งกูเก็บใส่กระเป๋าโดเรมอนด้วยกูฝากไว้โดเรมอนแล้ว